ถิ่นอีสานสำราญรื่น สิรินธรประชาชื่นเมืองน่าอยู่ ลำโดมสวยงามพิษติดเขื่อนภู นกเขาปู ขับขานกังวานไพร ไทยติดลาวแดนดินสองช่องเมฆเลิศ สุดประเสริฐหัตถกรรมนำสมัย ถักทอสารงานสลวยสวยวิไล พร้อมน้ำใจเอื้ออารีก็มีมา ขอต้อนรับทุกทุกท่านที่มาเยี่ยม พวกเราเตรียมต้อนรับดีหนักหนา สู่รั้วสี เขียวแดงแห่งปัญญา แหล่งศึกษา คุณธรรมงามความดี
กราบเรียนนายวินัยบุญสินชัย นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอหนองพอก และคณะผู้บริหารจากอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด คณะผู้มีเกียรติทุกท่านคณะศึกษาดูงาน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในวันนี้พวกเรารู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านหนองเม็ก ดิฉันขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนบ้านหนองเม็ก ดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองเม็ก ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน คุณครูจำนวน ยี่สิบห้า ท่าน โดยการบริหารของท่านผู้อำนวยการ นายวราวุฒิศรีตชัย คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี กีฬาดีจากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนและชุมชน พร้อมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลอย่างมากมาย ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดีประจำอำเภอต้นแบบในฝันรุ่นที่สาม สอง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรกรมอนามัย สาม โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง สี่ โครงการหมื่นมิตรจิตอาสาห่วงโซ่คุณภาพ ห้า โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี หก โรงเรียนผ่านเกณฑ์สมสรอบสามระดับดีมาก เจ็ด โรงเรียนวิถีพุทธคุณธรรมชั้นนำ แปด โรงเรียนศูนย์เครือข่ายอาเซียนศึกษา เก้า โรงเรียนศูนย์ต้นแบบเครือข่ายปฐมวัย สิบ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวม สิบเอ็ด โรงเรียนต่อต้านยาเสพติด สิบสอง โรงเรียนต้นแบบโครงการเงินหมุนเวียน ส่งเสริมผลผลิตเพื่อโครงการอาหารกลางวัน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ในวันนี้คณะศึกษาดูงาน สมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจพวกเรา ดิฉันในนามตัวแทนนักเรียน คณะครูของโรงเรียนบ้านหนองเม็ก ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเต็มใจยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ
Good morning, ladies and gentlemen. It's my great pleasure to welcome all to school. My name is Nupamat Punare. I'm studying in secondary three right now. On behalf of Nong Mek School, I would like to inform you some information about our school. Nong Mek is a medium-sized school with three hundred twenty-four students and twenty-five teachers. It is divided class level from kindergarten to to secondary three. The school director is Mister Warawut Sitachai. The school medium are good knowledge, outstanding sport, good manner, good and three. Compare with moral, I be the leader of community. The school P three are be honest, be safe and be grateful. I hope you enjoy your time visiting away our school. Welcome again and thank you very much.
สบายดี กราบเรียนนายวินัย บุญสินไส้ นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอหนองพอก และคณะผู้บริหารจากอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนบ้านหนองเม็กมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะท่านในมื้อนี้ โรงเรียนของพวกหลานมีอาจารย์ใหญ่ชื่อว่าท่านวราวุฒิตไซ มีคณะอาจารย์และบุคลากรทั้งเบิด ยี่สิบห้าท่าน มีนักเรียนทั้งเบิดสามร้อยเจ็ดสิบสี่คน เปิดการเรียน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ห้องปเกียมถึงมสาม ในมื้อนี้หากมีการขาดตกบกพร่องในการต้อนรับข้าน้อยก็ขออภัยได้หลาย ในมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย ครับผมก็ โรงเรียนบ้านหนองเม็กก็ยินดีต้อนรับท่านวินัยบุญสินชัยและก็คณะผู้บริหาร จากอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านผ่านมาเมื่อกี้ก็ผ่านทางบ้านผมมาผมคนอำนาจเจริญนะครับอำเภอเสนางคณิคมบ้านหนองทับมา นะครับ ก็ผ่านมาเมื่อกี้เมื่อเช้านะ <laughs> นะครับมาอยู่ที่นี่ได้ปีเศษนะครับ ก็ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษ ได้หนึ่งปีกับแปดเดือนนะครับ ที่นี่นะครับ ก็เพิ่งย้ายมานะครับเพราะผู้ผู้อำนวยการท่านเดิมท่าน เกษียณอายุราชการนะครับ ท่านอยู่ที่นี่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ เป็นเป็นผู้บริหารที่อยู่นานที่สุดนะครับ จนเกษียณนะครับผมก็ มาลงดำรงตำแหน่งแทนท่านนะครับ ส่วนผลงานต่างๆที่ท่านรับฟังจากนักเรียนนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ ผู้อำนวยการท่านเดิมท่านดำเนินการไว้นะครับ
ก็ทราบว่าท่านเป็นคนอำนาจเจริญคณะบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองเม็กทุกทุกท่าน คณะร่วมเดินทางศึกษาดูงานในวันนี้นะครับสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอหนองพอกนะครับก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะท่านผอ. ก็นับจากถ้าย้อนกลับคืนก็คงจะสองร้อยเศษๆนะครับวันนี้บริบทที่เดินทางเข้ามาถึงนะครับก็ทราบว่า ก็ดูแค่นี้พวกเราก็คงจะ รู้แล้วว่าเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพตอนนี้อำเภอหนองพอกของเรานะครับมีสถานศึกษาสังกัดสพทนะครับอยู่ สามสิบสองโรงเรียนนะครับแล้วก็สังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันวันนี้นะครับก็นับ ดูตรงนี้ก็สามสิบท่านนะครับที่ร่วมเดินทางศึกษาดูงานเราก็คิดว่าตอนเย็นนี้นะครับจะเดินทางมาสมทบอีกนะครับที่สังกัดมัธยมนะครับ ก็ <coughs> ต้องขอขอบคุณนะครับในนามตัวแทนของสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาต้องขอขอบคุณคณะคุณคุณครู ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับแล้วก็เป็นแหล่ง ศึกษาดูงานในนามนะครับสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอหนองพอกทุกท่านนะครับหากโรงเรียนบ้านหนองเม็กนะครับจะมีโอกาสพาลูกๆนักเรียนไปทัศนศึกษาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ของพวกเราก็มีเจดีย์ใหญ่ชัยมงคล คิดว่าทุกท่านหลายท่านก็คงจะเคยไปแล้วล่ะแต่ถ้านักเรียนจะไปศึกษาสัญจรอะไรต่างๆนะครับก็ทางสมาคมนะครับอำเภอหนองพอกยินดีต้อนรับจะโทรประสานที่ผู้อำนวยการโรงเรียนใดก็ได้นะครับพวกเราพร้อมที่จะต้อนรับบุคลากรแล้วก็ลูกๆนักเรียนบ้านหนองเม็กทุกๆคนนะครับนะครับโดยเฉพาะ ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้เจดีย์ใหญ่ชัยมงคลเป็นอำเภอเดียวนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีภูเขานะครับนะครับอำเภอหนองพอกนะครับ ในโอกาสนี้ทางทีมงานนะครับทางสมาคมนะครับก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ รบกวนท่านบ้างสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับน้ำน้ำใจนะครับในส่วนของเป็นสิ่งที่สักการะบูชาของชาวอำเภอหนองพอกใช่ไหมครับท่านเฮียรจิก นะครับ